ชีวิตในต่างแดน พี่น้องต่างสายเลือด ความผูกพัน ยามเหนื่อยล้าท้อ ร่วมใจแรง ร่วมใจเห็นอกเห็นใจเป็นพลังซึ่งกันและกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าก็ได้ไปเจอโพสต์ของน้องก้อยเนาะที่เกี่ยวข้องกับน้องลุงนะคะ ก็ขออนุญาตมาแล้วเนาะมาฟังความรู้สึกนะคะ พี่น้องต่างสายเลือด อืม ความผูกพันที่มาเจอกัน ความเขาเรียกว่าแรงจูงใจเนาะให้ได้รักและห่วงใยนะคะ พูดคุยแล้วสบายใจซึ่งกันและกันเนาะความเสียใจความโศกเศร้าวันนี้ได้สูญเสียพี่สาวคนที่รักนะคะ อ่ามาเริ่มกันเลยนะคะ ก้อยได้มาสนิทกับพี่ลุงพศ สองพันยี่สิบสอง ในช่วงที่ชีวิตท้อเพราะทะเลาะกับน้องสาว ตอนนั้นได้รู้ว่าสิ่งที่เราพยายามทำหรือให้เขามันคือสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่า <coughs> การที่น้องใช้คำพูดต่อเพราะทำให้ก้อยเสียใจมากและรู้สึกล้มเหลวในชีวิตนะฮะ ตอนนั้นไม่เคยแม้แต่จะอยากเล่าให้ใครฟัง ยิ่งเก็บไว้ยิ่งเศร้าคนเดียว ก็เลยหันมาปลูกผักขุดดิน เพื่อระบายความเครียดช่วงนั้นไปหาพี่ลุงบ่อยๆ เราคุยกันและรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรามีอีกหลายสิ่งหลายๆอย่าง คล้ายๆกัน จากคนที่เคยรู้จักกันนะคะ มาหลายมากลายเป็นเพื่อน ส่วนต้นปีนี้ที่ผ่านมานะคะ พี่ลุงป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลบ่อย บางทีก็ทำงานไม่ไหวก้อยก็แวะไปเยี่ยมบ้าง ช่วงฤดูก่อน เปิดสวนพี่บอกว่าพี่คงไม่ไหว พี่มาขอให้ช่วยดูแลเอกสารในช่วงนั้น เราก็เริ่มเข้ามาช่วยงานในสวน เพราะมีพี่ไม่มีเงินมากมายที่จะจ้างคนงาน อ่าหลายคน เราบอกว่าเรามาช่วยฟรีๆ พี่ลุงก็ดีใจมากทุกครั้งที่ไป ก็คุยกันสนุกสนานนั่งคุยหัวเราะนะคะ อ่ากันสองคนจนฟ้ามืด เรื่องสัมเพเหระบางเรื่องเครียดเครียดบ้างบาง อ่าตอนนั้นรู้สึกว่าพี่ลุงมีปัญหามากกว่าเราตั้งเยอะ เขายังไม่ท้อเลย และทำไมเราต้องท้อ ก็แอบใช้เรื่องราวของพี่ อ่ามาเป็นพลังให้กับตัวเอง ช่วงที่พี่เข้าโรงพยาบาลก้อยก็เช้านะคะ ไปเช้าถึงเย็นเคลียร์งานที่ในเมืองเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันทุกวัน โรงพยาบาลเปิดก้อยจะเป็นคนเยี่ยมคนแรก ที่จะถึงและจะเป็นคนสุดท้ายที่ออก ช่วงนั้นเหมือนความผูกพันมันเพิ่มขึ้น จากเพื่อนกลายเป็นเหมือนพี่น้อง พี่ลุงบอกว่าก้อยพี่เกรงใจก้อยมาก เราเลยให้แกสัญญาว่าถ้าปาฏิหาริย์มีจริง พี่ลุงต้องช่วยต้องไปช่วยหนูปลูกผักตลอดชีวิต แล้วแกก็ขำนะคะตอนที่พี่ลุงกลับมาอยู่บ้านก้อยก็ไปวันเว้นวัน พี่จะบอกเสมอว่าพี่รอกินข้าวพร้อมกันนะ วันพฤหัสที่ผ่านมา พี่บอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ พี่จะหลับแป๊บเดียว วันนั้นเราคุยกันหลายเรื่อง พี่แสดงให้ก้อยได้เห็นว่าพี่เห็นคุณค่าของก้อยและพี่ซึ้งใจในสิ่งที่ก้อยทำให้ ครั้งหนึ่ง ยายจ๋าได้พูดไว้ในคลิปว่าจงทำความดีกับคนที่เห็นคุณค่าของเรา แล้วเราจะมีความสุข วันนี้ไม่มีพี่ลุงแล้ว ความรู้สึกว่างเปล่า ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้ดูแลคนหนึ่ง จนถึงนาทีสุดท้าย สัญญาแล้วว่าจะอยู่ตรงนี้จนนาทีสุดท้าย หลับให้สบายนะ ไม่ต้องทน เจ็บ เนาะกับอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะเนาะอ่านบทความนี้น้ำตาไหลตามเลยจริงๆในความรู้สึกของยายจ๋าพี่น้องคะน้องก้อยเนาะก็คือพี่น้องต่างสายเลือดชีวิตวันนี้คนเราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมาจากครอบครัวไหนแต่สุดท้ายชีวิตเนาะได้มาพึ่งพากันในต่างแดนได้มาผูกพันได้มาสร้างคุณค่าเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันเป็นสิ่งที่สวรรค์ส่งมาให้ เนาะในความรู้สึกรักและผูกพันเนาะความเจ็บความเสียใจนะคะแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีๆต่างคนต่างดึงพลังซึ่งกันให้กันและกันทั้งสองฝ่ายนะคะเนาะก็ขอบคุณมากเลยกับเนื้อความจากความรักกันกองมาจากความรู้สึกของน้องก้อยที่โพสต์ใน Facebook เนาะยายจ๋าก็ขออนุญาตหยิบยกมาเพื่ออ่าฝากถึงทุกๆคนนะคะชีวิตเรามาอยู่ต่างแดนอืม ชีวิตเราทุกข์เราเจอปัญหาบางครั้งถ้าเราเจอคนที่เห็นคุณค่านะคะเนาะนั่นแหละคือหัวใจที่เราเคยเคยได้เก้ากูลเขาเรียกว่าค้ำคูณกันมาแต่ชาติปางก่อน พี่น้องต่างสายเลือดที่ได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูได้มาเป็นพลังกำลังใจให้กันและกันนะคะในต่างแดน ข้อความจริงๆแล้วก็ได้ฟังคลิปยายจ๋าหลายๆคลิปก็ทำคลิปต่างๆช่วยทำให้คิดได้ช่วยปลอบใจ ก็เลยรู้สึกดีขึ้นต้องขอบคุณยายจ๋าด้วยที่ช่วยเสนอข้อคิดดีๆ ถ้าหลายๆคนฟังคิดตามก็จะได้ประโยชน์เลยทีเดียว ขอบคุณยายจ๋ามากที่ส่งข้อความส่วนตัวมาถามไถ่ก่อนสำหรับหนูไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ถ้ายายจ๋าคิดว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นหนูก็ไม่ขัดข้อง ส่วนตัวก็เศร้าเป็นเรื่องธรรมดา แต่หนูยังมีลูกและสามีที่ช่วยดูแลและปลอบใจ ทำใจก่อนที่พี่ลุงจะเสียได้สักพักแล้ว รู้แล้วว่าสัปดาห์นี้ต้องเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่ไหวที่จะใจหาย จะห้ามน้ำตาไม่ไหว ไหล ไม่ให้ไหลมันยาก หนูดูแลพี่อาบน้ำป้อนข้าวนะคะ อืมมันยากนิดนึงที่จะลืม แต่ลึกๆแล้วก็ดีใจที่พี่ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกแล้ว ทุกครั้งที่พี่เจ็บก็ทำให้หนูรู้สึกแย่ อย่างน้อยหนูก็ได้รับรอยยิ้มสุดท้ายของพี่ลุงนะคะ นี่คือเนาะขอบคุณขอบคุณจริงๆ ขอบคุณน้องก้อยนะ ขอบคุณหญิงแกร่งของเราไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะ เป็นแบบอย่างเป็นพลังกำลังใจให้กับหลายๆคนในต่างแดน สวนผักเนาะ สวนมะกรูดในเบลเยียมเป็นสวนผักแรกที่เราได้กินผักสดผักไทยเก็บธรรมชาติบรรยากาศที่ได้ไปลุยหัวเราะสนุกสนานกันให้หายคิดถึงเมืองไทยนะคะ วันนี้ก็จบลงเนาะด้วยการที่น้องเนาะจากไปเลิกความเจ็บปวดนะคะ ไปเป็นนางฟ้ายิ้มทรงพลังนะ เราจะไม่ลืมเนาะเราคนไทยในเบลเยียมไม่มีวันลืมรอยยิ้มของหญิงแกร่งที่จากเราไปด้วยโรคร้ายมาพากไปตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะแต่นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตคน ชีวิตคนเรานะคะเงินทองหามากมายแค่ไหนเราก็หอบไปไม่ได้ ความดีสิ่งที่ดีที่จะฝากย้ำคิดย้ำตามย้ำจำนะคะ อยู่ในหัวใจของเพื่อนของที่คนรู้จักของครอบครัวได้ตลอดไปก็คือความดีคือพลังนะคะความแกร่งและสิ่งที่ได้มอบให้คนอื่นพี่น้องคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากจบไว้แค่นี้เนาะขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาคอยเป็นกำลังใจ แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าให้อัปเดตเนาะยายจ๋าก็มาอัปเดตอ่าเป็นสคริปต์ของน้องก้อยที่โพสต์ไว้ใน Facebook เนาะการที่จะไปงานศพนี้ต้องมาดูกันก่อนนะคะ ว่าจะออกมายังไงเนาะก็รอติดตามชมเพราะว่าที่นี่ไม่เหมือนในเมืองไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ